ข้าวเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ การทำนาหรือการปลูกข้าวมีความหมายมากกว่าการทำเพื่อเป็นอาชีพ แต่ข้าวยังหมายถึงชีวิตและจิตวิญญาณ ด้วยวิถีชีวิตและสภาพสังคมความเป็นอยู่ที่เป็นสังคมเกษตรกรรม การที่จะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างผาสุกและเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถือกันว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ในอดีตที่ผ่านมา มนุษย์มีการดำเนินชีวิตท่ามกลางปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจลี้ลับอยู่เหนือปรากฏการณ์เหล่านั้น ที่สามารถบันดาลคุณและโทษแก่มนุษย์ได้ ฉะนั้นมนุษย์จึงพยายามหาวิธีการต่อรองกับอำนาจลึกลับของธรรมชาติด้วยการบูชาบนบานหรือเซ่นไหว้ การทำขวัญข้าวเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของเกษตรกร อันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อและความเคารพต่อแม่โพสพ ที่เกษตรกรกราบไหว้บูชาเพื่อดลบันดาลให้พืชพันธุ์ที่เพาะปลูกมีความอุดมสมบูรณ์ แม่โพสพ เทพธิดาประจำข้าวหรือเจ้าแม่แห่งข้าว มีพาหนะเป็นปลากายทอง ในวันหนึ่ง ณ เมืองไพศาลี สโมสรสันนิบาตมนุษย์ได้ปรึกษากันว่า ระหว่างพระพุทธเจ้าและแม่โพสพ ผู้ใดเป็นผู้ที่มีคุณประโยชน์มากกว่ากัน ซึ่งต่างกราบทูลว่าคุณบารมีของพระพุทธเจ้านั้นมีมากกว่าแม่โพสพ ครั้นเมื่อแม่โพสพได้ฟังเช่นนั้น แม่โพสพจึงคิดน้อยใจ จึงได้หนีไปยังป่าหิมพานต์ ณ เขาคิชฌกูฏ โลกมนุษย์ก็เกิดความอดอยากขึ้น ทำไร่ไถนาก็มิได้ผลผลิตเท่าที่ควร พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระแม่มาตุลีไปเชิญพระแม่โพสพกลับมา ฝ่ายพระแม่โพสพจึงตอบกลับไปว่า อยู่ที่นี่เราสบาย ถ้าจะไปใจแม่หาย เพราะเขาไม่รู้บุญคุณ แม่จะให้แต่เมล็ดข้าวไปดูแลฝูงคน เมื่อเก็บเกี่ยวเพิ่งนึกถึงเรา เราจะไปปีละหน ตรวจดูผู้คนเก็บเกี่ยว แล้วให้ทำขวัญข้าว หลังจากนั้นแม่โพสพจึงได้มอบเมล็ดข้าวไปทำพันธุ์ข้าวสำหรับเพาะปลูก และแม่โพสพยังกำชับด้วยว่า หากมนุษย์ทำไร่ไถนา และเมื่อเข้าใกล้เวลาเก็บเกี่ยว ก็ให้จัดพิธีทำขวัญข้าว
สาธุวันนี้เป็นวันดีสี่วันพญาวันเชิญแม่มากิน ให้อิ่มหนำสำราญมีผลหมากรากไม้ส้มสุก มีกล้วยมีอ้อย มีขนมมีหมากมีพลู นะแม่มากินให้อิ่มหนำสำราญนะอยู่ตะลูกตะลาน ฟ้าแลบอย่าได้ผวาฟ้าผาอย่าได้สะดุ้งให้หลวงเหลืองเต็มทุ่งให้กองโตเท่าภูเขา อยู่นา2 เดือนถ้าข้าวยุ่งเมื่อไรนุ่งผ้าใหม่ห่มสบายแพร
พิธีกรรมทำขวัญข้าว จะพบอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยในพื้นที่ที่มีการปลูกข้าว โดยแต่ละพื้นที่จะมีพิธีกรรมที่แตกต่างกันตามช่วงเวลา โดยแบ่งเป็น2ช่วงเวลาด้วยกันก็คือ ช่วงเวลาที่1ในช่วงเวลาที่ข้าวกำลังตั้งท้อง และช่วงเวลาที่2ในช่วงที่ข้าวถูกเก็บเกี่ยว และจะถูกนำขึ้นยุ้งฉาง จังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย โดยประชาชนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนา และประกอบพิธีกรรมทำขวัญข้าว โดยมักจะทำตอนที่ช่วงกำลังตั้งท้อง พิธีทำขวัญข้าวที่ทำตอนช่วงที่ข้าวตั้งท้อง เรียกพิธีกรรมนี้ว่าพิธีรับขวัญท้องข้าว โดยพิธีนี้แสดงถึงความเคารพรักต่อพระแม่โพสพที่เปรียบเสมือนหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ ค่ะสำหรับของที่เอาไว้ในพิธีไหว้พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างคะ
มีส้ม
มีส้ม
มีขนม ขนมปัง ขนมมาจากวัด มีอ้อย มีกล้วย มีมะขาม มะยม หลายอย่าง เอามารวมๆกัน ที่เป็น
ค่ะ ทำไมเราจะต้องเหมือนมีเป็นพวกของเปรี้ยวของหวานด้วยล่ะคะ
ก็เหมือนคนท้องนั่นแหละแม่โพสพก็จะเผื่อจะต้องการกินแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำ
มีน้ำเปล่า
ใช่
อันนี้เราเตรียมไว้2ชุด
อันนี้เป็นของเจ้าที่
เป็นของเจ้าที่เจ้าทาง
อันนี้แม่โพสพ
สำหรับแม่โพธิ์ศพเราก็จะใส่
มันเหมือนกันแหละ
ฉลอม
อยากจะฉลอม
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวก็จะต้องจุดบอก
บอกเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ อันนี้นะคะธงสำหรับทำอะไรอะคะ
อันนี้ธงมาจาก อย่างเขามาจากวัดอะคือคาถาไงธงคาถากันเทศ ก็ให้เป็นมงคลไง
คือพิธีนี้เราจะทำในช่วงที่ออกพรรษาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เมื่อทำพิธีจากที่วัดเสร็จแล้วก็เอาธงคาถามา
เอาธง นั่นแหละ
ที่ นาด้วยเพื่อเป็นสิริมงคลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วสำหรับต้นไม้ข้างหลังนี่คืออะไรคะ
นี่ต้นตะแก มันมีตารอบตัว
อ๋อ
เอาไว้ให้มาดูแลต้นข้าว
อ๋อ
เอาน้ำมนต์นี่พรม แม่โพสพ อย่าหมอบอย่ามารบกวนให้ออกทุกเม็ดทุกข้อนะให้เก่งให้ ให้ผลกำไรดีๆนะลูก ให้ได้เยอะๆนะแม่คุณอย่าขาดอย่าพร่อง เป็นไรเกินมา
พิธีทำขวัญข้าวนอกจากจะให้คุณค่าด้านความกตัญญูต่อพระแม่โพธิ์ศพแล้ว ยังมีคุณค่าทางด้านขวัญกำลังใจแก่ชาวนา และการสร้างคุณค่าทางด้านความรัก ความสามัคคีให้เกิดขึ้นในครอบครัวและในชุมชนต่อไป